อ้าว เราต้องมาเทรนน้องใหม่กันหน่อยครับวันนี้ครับ น้องใหม่กำลังหาตำแหน่งเกียร์ slow อยู่ครับ พอ เอาแล้วฮะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมครับ วิธีการทำงานของรถดั้ม XCD เนี่ยจะไหวไหมเนี่ยวันเนี้ย ไหวไหมเนี่ย XCD เนี่ย <laughs> XCD ด้วยนะฮะโอ้โห สุดยอด ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไรครับถ้าฝนตกมาต้องมีงานเข้าแน่นอน ทางดินก็จะยุบๆหน่อยๆ ก็จะมีลื่นแน่นอนนะครับ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศครับแมคโครตัก ซากไม้นะครับเอาไปทิ้งนะฮะ รถดั้มเหล่านี้ก็จะต้องเป็น ผู้ที่ทอยไป อ๋อเต็มเลยครับ ตักใส่ไปครับตักใส่ไป ตักใส่ไป น้องเพียรเป็นคนขับแมคโครนะครับแล้วก็ ให้น้องมา ขับรถดั้มแทนนะครับ อ้าว เคลียร์ตูดหน่อยเคลียร์ตูดหน่อย ก็จะทำงานลำบากนิดนึงครับ พาเพื่อนๆเดินชมรถน้องเพียรครับ น้องเต็งหนึ่งครับ คันนี้หล่อจริงๆดูครับ โอ้โห แต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่งมานั้น สุดยอด ดูกรอบป้ายทะเบียนซะก่อนนี่ เป็นยังไงล่ะ สวยงามพระราม8ครับแหมแจ่มจริงๆครับดูดิฮะ นี่เห็นไหมโอ้โหวิบวับหน้าดูเลย ของแต่ละอย่างแต่ละอย่างของแต่งนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยคันนี้เนี่ย เอาแล้วครับจะได้เต็มแล้วครับจะได้เต็มแล้วจะได้เต็มเที่ยวแล้ว เดี๋ยวเต็มก็แมคโครก็บีบแกปี๊ดออกตัวได้ ก็ต้องลุยงานกันหน่อยวันนี้ งานไม่หนักหรอกครับนะฮะก็ เป็นงานบรรทุกต้นไม้เนี่ยไม่หนัก เป็นต้นหญ้าเล็กๆหญ้าป่าละเมาะอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ก็จะทำงานลำบากนิดนึงเพราะว่ามันติดกันไปหมดเลยอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะฮะ อ้าวสวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวเรามาชมขั้นต่อไปครับ รถช่างนัดครับ อ้าวออกตัวได้ปิด ออกตัวเลย อ้าวไปแล้วนี่ใส่สโลออกไปเลย <laughs> เอาแล้วครับ ให้ลูกพี่ train หน่อยครับให้ลูกพี่ train นิดนึง
เรียนนะดู ที่วิ่ง slow กลับจากที่ test มาถึงนี่แล้ว
เอาเลยงามเลย ไม่เป็นไรครับน้องใหม่เรา train กันนิดหน่อยครับนะฮะยังไม่ชินครับยังไม่ชิน ตอนนี้ train เรื่องการใส่ slow การปลด slow ครับ น้องเพียรก็ขับแมคโครครับ <laughs> train น้องใหม่หน่อยครับ เอา ไม่เป็นไรครับฝึกกันได้ครับ เดี๋ยวในอนาคตผมก็ต้องฝึกเหมือนกันครับ คันต่อไปครับช่างนัดครับมา ถอยมาถอยมาอย่ามาอย่ามาช่างนัดอย่ามา ถอยครับช่างนัดใส่สโลถอยยาวเลยครับ
มาเร็วครับ
เบาเบา โอ้โห
พอมาเร็วในทิ้ง slow ไม่ได้เลยครับ
เหรอ
ไม่ไหว
รถช่างนัดคอมมาเร็วฮะ ไทเกอร์ครับไทเกอร์
แต่เราไปเที่ยวครับดูว่าเกียร์สองขับยังไงครับขับเกียร์สองตลอดทางไงเป็นแบบไหน
<laughs>
ออกสารแล้วสินะผมขับมันไม่ได้นะเกียร์สองตลอดทางผมทำได้ ผมขับมันได้ ค่อยๆใจเย็น เกียร์แล้วเมื่อกี้มันทำไงอยู่เนี่ยมันไม่ดักไม่รถเลย ดูมันดูไม่ติด ติดแน่นอน มันจะเป็นหนึ่งหน่อย
โอ้โห
เอาแล้วก็เปลี่ยน
อีลุงตุงนังเลยครับทีนี้ครับ ช่วยกันครับช่วยกันครับ ขยับขึ้นไปครับขยับขึ้นไป ก็จะอีลุงตุงนังหน่อยๆครับ
อยากทันกันเลยด้วย
<laughs>
เนี่ยเขามามุ้ย สารหมดกันแล้ว เนี่ยมาดูใบมันแต่ยังไงพอ ใช่2 วันน่ะ มาดูดิมาดูดิฉะนั้นมาดูดิไม่ใช่ดิ
คูโบต้าครับคูโบต้า
แกะเลยมาเลย ระดันไม่เป็นหรอ นี่มันเขาเล็กหมาเล็ก
เราเคยเห็นแม่งเป็นฝักมะขามเลยนะเว้ย
เห็นหน้าหนาวมันจะออกตาปืนนี่แหละ
ใช่ว่าแบบนี้เหรอ เราเห็นบ้านปืนแบบนี้ไหม
มีหมาใหญ่เลยยาโรค เดี๋ยวปักก็ไปหามา
เอาแหวน
แมคโครก็ค่อยๆคุยเขี่ยไปครับคุยเขี่ยไปเรื่อยๆยกใส่รถไปฮึบ บึ้ม
แม่จันเนี่ย
อ้าวไปได้เต็มแล้ว
ผมบอกว่า ไอเดียตั้งใจเดีย
ออกตัวได้ครับออกตัวได้ ได้เวลาครับช่างนัดออกตัวแล้วครับ อืดอืดไปแล้วครับอืด <laughs> เรียบร้อย ยาง XCD ก็สู้ครับโอ้โห ทางก็ค่อนข้างยุบนิดหน่อยแล้วนะแต่ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ลื่นครับมาคันต่อไปครับน้องเป้ยครับใบดำซิ่งมาแล้ว ก็เคลียร์แต่ต้นไม้เคลียร์ป่าออกกัน นะครับในอนาคตก็จะเป็นสวนทุเรียนแน่นอนครับ แบบนี้ คงจะวิ่งกันทั้งวันครับที่นี่ครับ เยอะอยู่นะฮะเยอะมากผมว่าน่าจะเป็น100เที่ยวครับ เยอะมาก เอาคันต่อมาครับน้องเป้ยมายาวยาวยาว ก็จะทำงานลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าป่านั้นมันเป็นป่าแบบเหมือนไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่นะมันเป็นป่าต้นไม้เล็กๆมันจะพันกันติดเยอะกันเยอะนะฮะ ก็ต้องค่อยๆคุยเขี่ยขึ้นไปบนรถ ค่อยๆครับ ก็ขนได้ทีละนิดทีละหน่อยครับ เก็บท้ายหน่อยครับเก็บท้ายหน่อย อ้าวสวยงาม ท้ายให้เต็ม ไปได้ ไปเลย ออกตัวได้ออกตัวได้ เอาละครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆ FC รุ่นจิ๋วนะครับมาดูแมคโครจิ๋วทำงานกันบ้างนะครับ วันนี้แมคโครจิ๋วเราคงจะต้องเหนื่อยหน่อยครับ ตักต้นไม้ใส่รถดั้มครับ รถดั้มก็วิ่งทอยเอาไปทิ้งครับ คันนี้โตโยต้าฮีโร่ครับ หล่อมากเลยรถน้องเพียรครับ ออกตัวเลยออกตัวเลย ใส่ต้นไม้ก็งานเบาๆครับงานหมูหมูงานเบาๆ วิ่งถอยเอาต้นไม้ไปทิ้งครับ ถอดฝาท้ายออกก่อนครับ เอาคันต่อไปครับคันต่อไปมาเลย โตโยต้าไทเกอร์ เราจะพาเพื่อนๆมาชมแมคโคร ตักต้นไม้ใส่รถดั้มกันครับ เอาช่างนัดเลือกลายให้ดีนะดูนะ เลือกลายให้ดีนะครับ ช่างนัดใช้ยาง XCD ครับสู้ครับยาง XCD ก็สู้ครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว สู้ครับเอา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  เอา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  พอ โอ้ยยาง XCD ก็จะเหนื่อยหน่อยครับ เอาพาเพื่อนๆมาชมรถดั้มกัน แล้วก็พามาชมแมคโครเล็กด้วย แมคโครเล็กก็ตัก ขึ้นรถดั้มครับ ตักทั้งวันครับวันนี้แล้วฮะตักทั้งวันแน่นอน แมคโครเล็กตักเอาครับ ก็จะยากนิดนึงนะฮะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นแมคโครใหญ่ก็สบายหน่อยใช้รถดั้มใหญ่ก็สบายหน่อยถ้าเป็นรถเล็กก็ทำงานกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เลิศหรูอะไรก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆครับ ตักไปเรื่อยๆเลยตักไปเรื่อยๆเลยค่อยๆตะล่อมตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆ แมคโครเล็กเป็นผู้ตัก โอ้โห แบบจุกๆเลยครับงานนี้เอาแบบจุกๆเลยโอ้โห ดูครับเอาแบบจุกๆเลยครับโอ้โห เต็มพิกัดเลยครับ สุดยอดเอาเก็บหางหน่อยครับเก็บหางหน่อยเก็บหางหน่อย เก็บหางให้ดี เอา XCD จะออกรอดไหม XCD จะออกรอดไหมครับ XCD เรา มาดูกันครับว่า XCD เราจะออกรอดไหม เอาครับ ดูสิครับโอ้โห ใส่แล้วก็กดนิดนึงครับกดนิดนึง เอาออกตัวครับจังนัดลุย ลุย จะลื่นไหมเอ่ย จะลื่นไหมเอ่ย ลื่นไหมเอาเอ้ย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 เอาแล้ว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  เอาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาเอา ไม่รอดครับ ไม่รอดครับ XCD ครับโอ้โห จมเสียแล้วครับ อืด อืดอืดอืด เอายางใหม่แล้วยางใหม่แล้ว <laughs> ฝันขึ้นแล้วครับ แมคโครช่วยดันครับแมคโครช่วยดันนิดนึง แมคโครดันตูดนิดนึงครับดันตูดนิดนึงก็ขึ้นแล้วครับนี่ ไม่เป็นไรครับแค่นี้ครับโอ้โหสบายครับ ไม่ขึ้นกับแมคโครช่วยดันไปเลยครับ เอาครับ คันต่อไปครับน้องเป้ยดัมซิ่งครับ คันนี้ล้อใหญ่ครับ ล้อใหญ่ล้อใหญ่ใช้เฟืองเต็ด ล้อใหญ่ลุยได้สบายครับมา เอาพาเพื่อนๆมาชมครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห บอ เอาพาเพื่อนๆมาชมครับ นี่ก็คืออีกสายงานหนึ่งของรถดั้มและแมคโครนะครับ ตักต้นไม้ ใส่รถดั้มแล้วก็เอาไปทิ้งครับ <laughs> ช่างนัดล้อฟรีครับช่างนัดล้อฟรี วันนี้ช่างนัดใช้ยาง XCD นะครับเลยล้อฟรีไปหน่อยครับ น้องเพียรก็ขับแมคโครเองครับวันนี้ครับ
สีส่งมานะครับ
อ้าวเต็มแล้วครับออกตัวได้ไปเอาไปทิ้งกันต่อนะฮะคันนี้ล้อใหญ่ครับไม่ต้องกลัวครับ สบาย